ตอนนี้ครับมาฮอดวัดสระกำแพงน้อยครับเนาะ เฮาก็สิมาเมืองวัดที่มีไอ้
สระน้ำ
วัฒนธรรมครับประวัติศาสตร์คู่กันครับกับวัดสระกำแพงใหญ่ครับ ตอนนี้เฮาไปหาหม่องจอดซะก่อนครับ <laughs> ไปครับไป
กลับเลย
เนี่ยเฮามาฮอดวัดไอ้ครับปราสาทสระกำแพงน้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ
มีถามคุณ
เอาขึ้นไปเมืองไหนบ่นี่
โทษนะคะ ข้างในนี่เพิ่นให้เขาชมบ่คะ แต่ว่าเขาทางคุณแม่นบ่คะ อันที่ว่ามีสระน้ำก็คืออยู่ในนี้แม่นบ่คะ ป้าย
อ๋อ
ป้ายเหลืองๆแม่นบ่คะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาแต่อุบลครับ
มาจากอุบลค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ครับผม นี่ครับ นี่คือ อันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นไอ้เอิ้นหยังก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่ทางนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเมืองที่ว่าเขาจะเอา เพิ่นจะเอาน้ำจากวัดสระกำแพงน้อยครับเนี่ย เอาไปนู่นครับทำพิธีศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดสระกำแพงใหญ่ครับเนาะ ซึ่งความรายละเอียดเป็นไปมาอย่างไรผมก็ยังบ่จักหรอกครับเนาะแต่ว่าคร่าวๆครับจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ อันนี้คือคือไอ้ นี่ สิ่งปลูกสร้างครับนี่คืออันนี้อย่างหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะย้ายไปเมืองไอ้ เมืองสระกันครับนี่ไปครับไป
อันนี้น่ากลัวกว่าอันนั้นอีกว่ะ
ครับ อันนี้แล้วเราจะเข้าไปเมือง เขื่อนยังเกาะ อาจจะเป็นปราสาทเก่าครับเนาะ เราเข้าไปชมข้างในกันครับว่า มีเอียงเนี่ยครับตัวก็เป็น อายุหินสิ่งปลูกสร้างในรุ่นราวคราวเดียวกันกับวัด
สระกำแพงใหญ่
วัดสระกำแพงใหญ่ครับเนาะ อันนี้จะเป็น ทางขาอันนี้น่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างอาจจะมีพงมีพระอยู่ข้างในนี่ครับ เอาเข้ามาข้างในก็จะเป็น โถงกว้างๆครับระวังด้วยครับเด้อ ทางลงก็ เป็นหินครับเนาะ เขื่อนหินศิลาแลงครับเป็นอายุทาง อาจจะมีหลักร้อยปีขึ้นครับสองร้อยปีขึ้นครับ ข้างในตรงเข้ามาครับก็จะเป็น สิ่งเอ่อเขื่อนยังเกาะ นี่ครับนี่ ตรงตรงเข้ามาจะเป็นอูเป็น นี่ครับนี่เป็นเขื่อนอย่างเป็นเป็น
พักรอ
สถูหรือเป็นอย่างสักอย่างครับจะมีพระอยู่ข้างในครับ นี่ครับนี่ มาข้างในปึ๊บปึ๊บบางคนก็จะมี มันก็จะมีพระองค์พระอยู่ข้างในนี่แฮมเห็นบ่ครับ นี่ครับมีองค์พระอยู่ข้างในครับอาจจะมืดแน่เนาะ นี่ครับนี่ องค์พระอยู่ในห้องก็สามารถ กราบไหว้ขอพรนะครับเนาะนี่ ครับ สาธุ นี่ครับ จะเป็นจริงก่อสร้างครับนี่ ศิลปะโบราณนี่ครับ นี่ เอายางออกไปครับ นี่วัดนี้ก็อาจสิบ่ แต่ยิ่งใหญ่เหมือนวัดสระกำแพงใหญ่ครับแต่ว่านี่ก็มี ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันครับเนาะ ที่เกี่ยวข้องกันนี่ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับทั้งสองวัดเลย นี่ นี่ครับ ข้างในจะเป็นนี่ขึ้นเลย นี่ครับ เดี๋ยวเรากลับไปเมืองสระกันครับ เป็นสิ่งที่สวยงามดีครับเดี๋ยวไปเมืองบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ อยู่ข้างหน้าครับ อันนี้ครับนี่คือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับนี่ เป็นป่ายเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับถึง ความเชื่อแต่บ่เก่าบ่การ แต่โบราณกาลเพิ่นว่าครับเนาะ บ่อแห่งนี้สิบ่เคย สิบ่เคยแห้งครับเนาะ สิมีน้ำตลอดครับเนาะ สิมีแห้งสิบ่แห้งครับสิมีน้ำตลอดตลอด ตลอดทั้งปีครับเนาะตลอดตลอดครับบ่บ่เคยแห้งแต่ว่า ด้วยอายุเวลาผ่านไป ต่างๆนานาครับเนาะ ความลึกนี่ ก็บ่แน่ใจครับ
เขียวเลยนะ
นี่ครับนี่ จะด้วย ว่าผ่านไป
ตั้งแต่หินอีกคน
หลายร้อยพันปีครับก็อาจน้ำก็อาจจะอาจแห้งเหือนไปครับเนาะแต่บ่อยังคงเป็นบ่อเดิมครับยังเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ นะครับเนาะ
เบิ่งไปเบิ่งสวรรค์กันมา
นี่ครับนี่คือ ปราสาทวัดสระกำแพงน้อยครับนี่ สวยงามครับเนาะ ศักดิ์สิทธิ์ครับ ครับหลังจากที่เราเยี่ยมชมวัดสระกำแพงน้อยแล้วนะครับเนาะเราจะออกเดินทางต่อไปครับเนาะจะ มุ่งทางสู่อุบลราชธานีครับ สำหรับคลิปไอ้วัดสระกำแพงน้อยวัดสระกำแพงใหญ่เนาะครับ ขออนุญาตก็จากลาไปเพียงนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับช่องแรมโบ้สามาปิครับเนาะ แฟนเพจเฟซบุ๊กกับโบน้องมะนาวครับเฟซบุ๊กโบน้องมะนาวครับเนาะ อย่าลืมไปติดตามกันนะครับเด้อนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จากลากันเพียงนี้ครับสวัสดีครับ